และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่รายการกินลมชมเพลินนะฮะได้มีโอกาสอยู่ที่จังหวัดราชบุรี แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าพักที่บ้านต้นน้ำรีสอร์ทนะครับซึ่งถือว่าบรรยากาศสงบเงียบแล้วก็น่ารักมากนะฮะ มีการจัดตกแต่งแบบธรรมชาติที่น่ารักมากนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่บอยด้วย เชื่อว่าชาวเมืองกรุงนะก็ต้องโหยหาไขว่คว้าหาบรรยากาศที่ดีแล้วก็เงียบสงบแบบนี้แน่นอนฮะ
ซึ่งถือว่า บรรยากาศดีมากๆนะครับแล้วก็เงียบสงบแบบที่ชาวเมืองกรุงเทพเนี่ยโหยหากันมาตลอดนะฮะในช่วงของการทำงานนะครับว่าอยากจะมีมุมที่สงบเงียบแล้วก็มีมุมแบบธรรมชาติแบบนี้นะครับ ที่นี่นะฮะบรรยากาศดีนะครับเพราะว่า ช่วงระหว่างที่เราเข้าพักเนี่ยเราก็จะได้ยินเสียงของธารน้ำเนี่ยที่ไหลตลอดเวลานะครับทำให้ใจของเราเนี่ยสงบนิ่ง ยังไงนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่บอยด้วยแล้วกันนะที่ ให้ห้องพักดีๆนะครับกับทีมงานของเรานะฮะอำนวยความสะดวกทุกอย่างขอบคุณพี่บอยมากครับ
หลังจากที่รายการกินลมชมเพลินของเรานะครับได้พาคุณผู้ชมเนี่ยไปพักผ่อนนะครับในแบบสไตล์ธรรมชาตินะฮะที่ บ้านต้นน้ำรีสอร์ทนะครับของพี่บอยกันแล้วนะฮะ เราได้พักผ่อนนะครับได้นอนชาร์จแบตกันเต็มที่นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็มีแรงที่จะมาลุยกันในอำเภอต่อไปของจังหวัดราชบุรี และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอบ้านโป่งนะครับซึ่งขึ้นชื่อเรื่องสาวงามนะครับนอกจากอำเภอนี้นะฮะจะขึ้นชื่อเรื่องสาวงามแล้วนะครับก็ยังขึ้นชื่อเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ มากมายนะครับ แต่คุณผู้ชมหลายท่านนะก็คงยังไม่ทราบหรอกครับว่าที่นี่นะกำลังจะมีอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ เป็นสถานที่ที่เราเนี่ยจะเดินทางมาแล้วนะจะได้รับประสบการณ์ในการที่จะย้อนวันวานนะครับในครั้งอดีตตั้งแต่สมัยคุณพ่อคุณแม่ของเรานะฮะว่าเขาเคยมีอดีตที่หอมหวานนะครับมีวันวานที่สวยงามกันแค่ไหน เรามาดูกันที่นี่เลย บ้านโป่งวันวาน ครับผมและตอนนี้นะฮะผมก็อยู่กับคุณลุงวันลบนะครับซึ่งเป็นเจ้าของนะแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยทราบมาว่าคุณลุงวันลบเนี่ยเขาเรียกว่ากำลังดำเนินการในการที่จะ
ครับ
รวบรวมของทั้งหมดเนี่ยมาเปิดเป็นผมเรียกเป็นพิพิธภัณฑ์นี่ถูกหรือเปล่าฮะ
ครับ คือ มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะเพราะมันวัตถุมันเลย50กว่าปีขึ้นไปนี่มันก็จัดอยู่ในประเภทพิพิธภัณฑ์ได้แต่ว่าที่คุณลุงทำตรงเนี้ยนะจุดประสงค์คือเรามีร้านอาหารภายในบ้าน
มันเป็น อ่ะฮะ อ่ะฮะ
คนมีอายุแล้วนะเราอยากให้คนรุ่นใหม่เนี่ยของที่เราสะสมไว้จะเป็นเครื่องใช้ไม้สอยสมัย50-60
อ๋อ
ปีที่แล้วนะร้านกาแฟร้านตัดผมธนาคารเมื่อยุคที่แล้วอ่ะนะเทคโนโลยียังไม่ถึง เราก็เก็บเอาไว้จัดทำไว้ก็เลยอยากจะเปิดให้คน ได้เห็นได้สัมผัสของเราจริงๆเลย
อ๋อแล้วของพวกเนี้ยครับของเก่าของใช้ของต่างๆพวกเนี้ยเนี่ยผมเห็นต่างๆมากมายเลยนะเป็นของที่คุณลุงวัลลภเนี่ยสะสมเองเหรอฮะหรือว่าไปซื้อมาหรือว่าไปได้มาจาก
ฮะ ฮะ ก็ มีสะสมมานะ
มีสะ
สะสมมาตอนเรื่อยๆอ่ะเริ่มตั้งแต่ปี15ได้มั้งเป็นคนชอบของเก่าวัตถุโบราณของเก่าทุกชนิด แล้วตอนนี้เราเห็นว่าที่อำเภอบ้านโป่งเนี่ย
อ๋อ
มันเป็นแหล่งธุรกิจที่ใหญ่นะ
ครับผม
ก็เรามุ่งแต่เรื่องการค้ากันซะ เป็นธุรกิจกันไปซะหมดนะ จนบางครั้งไอการจัดจะย้อนกลับมาอดีต ซึ่งของที่มันไม่เห็นอีกแล้วเนี่ยมันไม่มี
อือฮึ
มันจะทำเป็นธุรกิจกันหมดลุงก็คิดว่ามันเป็น ความสุขของชีวิต
อือฮึ
ในการจัดทำให้เด็กรุ่นหลังได้มาชมนะรุ่นคุณลุงได้มาเห็นว่าเมื่อเราตอนเด็กๆเนี่ยของเนี่ยเราเคยใช้ร้านกาแฟเงี้ยอย่างร้านกาแฟโบราณด้านหลังที่เรานั่งกันอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
มันก็ไม่กลับมาแล้วมันก็จะเป็นกาแฟทันสมัยกันไปแล้ว นะกาแฟชงทันสมัยไอ้ซึ่งอย่างเงี้ยมันหมดไป
มันหายากนะ
หายากแล้ว
คือเดี๋ยวนี้เนี่ยจะเป็นกาแฟกระป๋องสำเร็จรูปกัน่ไปแล้วจะไม่มีโอกาสได้แบบว่า
ใช ใช่ใช่ใช่ ไอ้กาแฟถุงนมที่มาชงอย่างนี้ไม่มี
อ่า ชาดำแก้วหนึ่งแล้วก็มานั่งคุยกันผู้ใหญ่มานั่งคุยกันอ่านหนังสือพิมพ์
ใช่ใช่ ข้ามานั่ง มาเล่าเรื่องนะที่เราก็อย่างวันโป่งวันวานเนี่ยเราถึงบอกว่า
มาเล่น
ยนต์ของเก่านะเปิบข้าวก็มาร้านอาหารก็จะทำอาหารไทยๆนะเป็นรสชาติของความเป็นโบราณอยู่หน่อยนะเปิบข้าวยนต์ของเก่าก็คือมาชมของเมื่อสัก50-60
อืม
ปีที่แล้ว
อือฮึ
นะยนต์ของเก่ามาเล่าความหลังกัน
อืม
พ่อแม่จะพาลูกมาเที่ยวก็เนี่ยจะต้องเล่ากันหน่อยเนี่ยสมัย ป้าอยู่ อาม่าอยู่นะอยู่เนี่ยก็เคยใช้อย่างนี้
คือจะเป็นเรื่องเล่าแล้วก็ของคุณพ่อคุณแม่นะครับที่เดินเข้ามาเนี่ยเมื่อ
จะเป็นเรื่อง ชีวิตนะ ใช่ใช่ ให้ลูกหลานได้เห็น
พาลูกหลานตัวเล็กๆเข้ามาเนี่ยก็จะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะสังเกตได้ว่าจะสามารถอมยิ้มได้เลย
ครับ อ๋อ ใช่ใช่เนี่ย
ว่า เฮ้ย
สมัยป้านะเนี่ยเคยใช้เคยทำเนี่ยจะคิดเป็นอย่างนั้นมากกว่านะ
อันเนี้ย แม่เคยใช้นะ นะฮะ แล้วก่อนหน้านี้นะฮะที่ผมได้คุยกับลุงวัลลภเนี่ย
ฮะ
ลุงวัลลภบอกว่าลุงวัลลภเนี่ยเปิดมีเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์อยู่ก่อนแล้วด้วย
ใช่ใช่ใช่ เราทำพิพิธภัณฑ์ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะ
ครับผม
อันนั้นค่อนข้างจะเต็มรูปแบบเลยเพราะว่าจัดอย่างนั้นเรียกพิพิธภัณฑ์ได้เต็มปากเลยเพราะจัดวัตถุโบราณ
อ่าฮะ
หลายพันชิ้นนะ ตั้งแต่ยุคหินจนถึงยุคเครื่องแก้วเจรไนทองคำอะไรนั่นจัดเป็นเต็มที่เลยไอ้ตรงนี้เราอยากจะจัดให้เป็นวิถีชีวิตความเป็นชาวบ้าน
ครับผม วิถีชีวิต ครับ
ของอำเภอบ้านโป่งเมื่อ60 ปีที่แล้ว
อ๋อทุกอย่างที่ลุงวัลลภทำเนี่ยล้วนแล้วแต่เกิดมาจากความชอบ
ความชอบ
ความชอบนะแล้วก็
ด้วยความรัก
รักในสิ่งที่เราเนี่ย ต้องการที่จะทำแล้วก็ คือไม่ได้ต้องการที่จะเก็บไว้แค่คนเดียว
อ๋อใช่ใช่
ต้องการที่จะในเมื่อเรารักแล้วเราสะสมมาแล้ว เรามีความสุขแล้ว
ใช่
เราก็อยาก
แบ่งปัน
มอบให้คนอื่นเนี่ย
ครับ
มีความสุขด้วยเหมือนกันนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือวัตถุประสงค์แล้วก็
จุดวัตถุประสงค์หลักเลยเนี่ย
หัวใจหลักของที่นี่
หัวใจหลักที่การทำเนี่ยก็คือจะแชร์ไอ้ความสุขเนี่ยคืนให้กับ คนในท้องถิ่น
ก็ได้มีโอกาสนั่งคุยกับคุณลุงวัลลภนะครับซึ่งเป็นเจ้าของที่นี่นะฮะ คุณลุงเนี่ยก็เล่าว่าชีวิตในสมัยเด็กของคุณลุงเนี่ย มีเรื่องราวมากมาย ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็มากมาย คุณลุงนะก็มีความฝันนะครับว่าสักวันหนึ่งนะ จะได้เก็บ สะสมนะครับข้าวของเครื่องใช้ของเก่า ของโบราณ ในสมัยที่คุณพ่อคุณแม่ของคุณลุงนะครับหรือว่าในชีวิตของคุณลุงเอง เคยใช้มันมา ทุกวันนี้นะคุณลุงก็บอกว่า คุณลุงเองได้ทำตามความฝันเรียบร้อยแล้วนะครับในการที่ จะเปิดเป็น พิพิธภัณฑ์นะฮะบ้านโป่งวันวาน ให้กับแขกที่เข้ามารับชมนะฮะ ได้มาย้อนรำลึกถึงวันวานความหลังในอดีตเนี่ยไปพร้อมกัน นะตราบใดที่คุณลุงยังมีเขาเรียกว่ายังมีเรี่ยวมีแรงอยู่เนี่ยคุณลุงก็บอกว่าคุณลุงจะทำต่อไป ให้ได้ดีที่สุดเท่าที่คุณลุงจะทำได้ครับ ออกแนวพีเรียดย้อน
ใช่ใช่ใช่ย้อนยุคย้อนยุคย้อนยุค
ยุคหน่อย นะฮะนี่เป็นร้านกาแฟ
ก็ใช่ใช่
โอ้ เอาของลุงนี่ไปแสดงด้วยเลยโอ้
ใช่ ความเป็นจริงเลยเนี่ยในบ้านเนี่ยเห็นไหม
ไม่ใช้เตาแก๊ส
ไม่ใช้เตาแก๊สนี่มีถ่านเห็นไหมใช้ถ่านใช้ขี้ใต้ ซึ้งนึ่ง
แล้ววิธีการก็คือจุดเตาถ่านแล้วก็
อ่าใช่พัดนี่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 
พัด นะให้ไฟมัน
ครับ อ่า
แล้วอ๋อนี่ก็จะมี
ช่อง
เตาแยกต่างหากใส่
นี่เตายุคนี้รุ่นคุณพ่อคุณแม่ รุ่นคุณลุงเนี่ยที่ใช้กัน นะ คือตะเกียงนี่ก็จะจุดไว้เวลาจุดไม้ขีดก้านเดียวเราก็ใช้ได้ นานละ
เหมือนห้องนี้เนี่ยโซนเนี้ยเนี่ยเหมือนการจำลองครัวจริงๆเลยนะเพราะเขาก็จะเป็นบ้านไม้แบบนี้แหละ
ใช่ ครัวครัว ครัวเลยครัวเลยครัวเลย ใช่ใช่ก็ที่บ้านนี่ก็จะเป็นร้านกาแฟส่วนนี้คือห้องครัว
ห้องครัว
ห้องครัวห้องครัวเลย
นะ
เนี่ย
เอา
เนี่ย
โอเลี้ยงยกล้อแก้วหนึ่ง
ใช่ใช่ <laughs> นี่
นะ
ชง
ชงนะครับ
แล้วนี่ ในนี้เป็นสิ่งของหายากนี่นม กล่องนมตาหมีซึ่งมาจากสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเห็นไหมกล่องอลูมิเนียมเนี่ย แล้วนี่เป็นกล่องไม้ซึ่งเก็บ ก็ประมาณ80กว่าปี ของที่ร้านกาแฟสมัยก่อนมันก็เหมือนห้างสรรพสินค้าจะมีหมดเหมือนเซเว่นอ่ะ
ครับ
ยุคก่อนเนี่ยจะมีเซเว่นมีขายเหล้ามีขาย ของเล่นเด็กมี ทุกอย่างไฟฉาย หม้อนึ่ง
อ่าฮะ
อันนี้ก็จะเดี๋ยวนี้หายากละปี๊บจะไม่มีสังกะสีแล้วอายิโนโมโตะรุ่นสังกะสี นะ
อ่าฮะ
คุณลุงก็จะจำลองนี่แล้วก็หนังสือพิมพ์นี่ที่เห็นวางไว้นี่ปี19นะ
ก็เป็นหนังสือพิมพ์โบราณ
หนังสือพิมพ์โบราณปี19
จริงๆนะฮะจริงๆจริงๆบ้านเมืองหนังสือพิมพ์บ้านเมือง
ทุกอย่างคือจริงหมดที่นี่จะใช้
โอ้โหนะนาฬิกาแล้วก็มุมนี้นะฮะเดี๋ยวให้น้องช่างภาพเถอะมาปึ๊บเนี่ยฮะดูมุมนี้นะฮะมุมนี้เนี่ยก็เขาเรียกว่าจะ
นาฬิกาก็เดิม เนี่ย ย้อนกลับไปเมื่อปี 19ครับจำลอง
จำล อง บรรยากาศของร้านกาแฟร้านชา
เนี่ยก็จะมานั่งกันเช้า
สมมตินะฮะว่าผมนั่งปึ๊บ่
ใช ใช่เนี่ย
แล้วก็อ้าวว่าไงเพื่อนแล้วก็นั่งคุยกัน
ใช่ใช่นั่งคุย
จะเป็นเรื่องปัญหาชีวิตการเมือง
ทางนั้นแหละเนี่ย
อะไรก็ว่ากันไป
ครับ
นะฮะ
เนี่ย
เออ นะฮะโอ้โหลุงวรบนี่ สะสมได้ครบสมบูรณ์แบบมากเลยนะ แล้วอันนี้ล่ะครับอ๋ออันนี้
อันนี้ รู้แน่แล้วรู้แล้ว
รู้อันนี้รู้อันนี้รู้อันนี้เนี่ยจะเป็น
รู้ น้ำแข็งใสนะน้ำแข็งใส
น้ำแข็งใส แบบสมัยโบราณเลยที่เราจะ
ใช่
อย่างนี้
แล้วเนี่ยเตานี้จะพิเศษเกิด ร้านอื่น คือหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมเตานี่รุ่นอย่างนี้จะหายาก ส่วนใหญ่เห็นทรงกลม
อืม ครับ
หม้อกาแฟจะเห็นทรงกลม
ครับ
ความชาญฉลาดของคนโบราณคือ ลวดถัก ยกทิ้ง12ใบ8ใบ4ใบส่งกาแฟ
จะเป็นโอเลี้ยงกาแฟดำ
โอ้ใช่ใช่
ไข่ลวก
ใช่ได้ใช่ได้หมด
ได้หมด นะ
คนจีนนำเข้ามาคือใครเดือดร้อน เรามีสินทรัพย์อยู่
ครับผม
ในตัวมีทีวีตู้เย็น ตู้ข้างหลังนั่นคือที่รับจำนำขันเงินตู้เย็นทีวี
อืม
รับจำนำ แล้วก็ตั๋วจำนำนี่ก็คือ เมื่อปี08นี่คือของจริงเลย
<laughs> เดี๋ยว อันนี้ผมถามลุงวรลบเล่นๆนะฮะ ลายมือนี้เป็นลายมือลุงวรลบด้วย
อันนี้ไม่ใช่
ไปจำนำอะไรมาครับ
เราซื้อ โรงรับจำนำมาเขาก็จะแถมเอกสารมาให้เราด้วย
<laughs> ครับผม อ่าฮะ
จะแถมเอกสารมาให้เราด้วย
แต่ไม่รู้ว่านิ้วใครนะ
น่าไม่รู้นิ้วใคร
แต่ว่าเป็นเอกสารจริงๆนะ
ใช่เป็นเอกสารของโรงรับจำนำนี่จริงๆ
ผมชอบนะเวลาที่ ได้เดินดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ข้าวของเครื่องใช้ไปพร้อมกับคุณลุงวัลลภ ใบหน้าของคุณลุงนะดูมีความสุขนะครับ เปลี่ยนไปด้วยรอยยิ้ม ทุกๆคำพูดนะที่คุณลุงเนี่ยได้อธิบายกับผมแล้วก็ทีมงานได้ฟังนะมันเปลี่ยนไปด้วยความสุข นะครับความสบายใจ ที่ทุกวันนี้เนี่ยคุณลุงได้ทำตามที่ใจของคุณลุงเองเนี่ยอยากจะทำและผมเชื่อว่าความฝันเนี่ย จะเป็นจริงไม่ได้นะถ้าเราไม่ลงมือทำ
ถนนข้าวสารหรือที่คนไทยชอบเรียกกันว่าตรอกข้าวสารได้ติดอันดับถนนที่ดังที่สุดในโลกเป็นที่น่าเที่ยวอันดับที่ 6 ของโลกเลยทีเดียวค่ะถนนเส้นเล็กๆแห่งนี้เดิมเป็นย่านเก่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 เป็นตรอกที่ขายข้าวสารและเป็นแหล่งค้าขายข้าวสารที่ใหญ่ที่สุดของเขตพระนครปัจจุบันแปรเปลี่ยนเป็นแหล่งรวมสถานที่เริงรมย์ที่มีชื่อเสียงของโลกถือว่าเป็น nightlife ของคนกรุงเทพเป็นที่นิยมทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศโดยเฉพาะกลุ่ม backpacker เพราะมีที่พักที่มีราคาถูกให้เลือกตลอดทั้งเส้นทางของถนนตลอดเส้นถนนข้าวสารนอกจากบาร์ร้านเสื้อผ้าของชำร่วยและเครื่องเงินแล้วยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมายที่ต้องเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของถนนข้าวสารนั่นก็คือผัดไทยนั่นเองค่ะที่จะพบตลอดเส้นทางจำหน่ายในราคาย่อมเยาและเด็ดในรสชาติยังมีแมลงทอดกรอบสำหรับคนที่ชอบลิ้มลองในความแปลกร้านสักชาวเขาและร้านอาหารบรรยากาศสุดแสนจะชิลและชิคเหมาะสำหรับวัยรุ่นทำให้ชาวต่างชาติพากันหลงไหลในเสน่ห์ของถนนข้าวสารแห่งนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าว้าวไทยแลนด์
ตรงนี้ลุงก็จะรวบรวม วิถีชีวิตบ้านโป่ง
ครับผม
ย้อนกลับไปเมื่อ60 ปีที่แล้ว นี่ ตั้งแต่ทางลูกหลังกันเลยนี่ในเมืองทางนั้นนะสภาพเดิมเมื่อ60 ปีเนี่ย
ภาพถ่ายจริงภาพถ่ายจริงๆ
ภาพถ่ายจริงภาพถ่ายจริงนี่สถานีรถไฟบ้านโป่ง2488 สถานีรถไฟบ้านโป่งครั้งแรก
โอ้
มุงด้วยจาก
มุงด้วยจาก
สงครามโลกรัชกาลที่9เราทรงเจิมพระพุทธสีหิงให้วัด ที่บ้านโป่งนี่คือวัดดอนตูม นี่รูปโปสเตอร์พวกนี้ยุคก่อนนี้ลงสีน้ำมันทรงพระเจริญเฉลิมพระชนมพรรษาเนี่ยจะวาดกันด้วยสีน้ำมัน
อันนี้ เป็นรัชกาลที่9 ของเรา
รัชกาลที่ 9เดี๋ยวนี้จะเป็นไวนิล
นะครับ
ทันสมัยเป็นผ้าใบกันหมดนี่ก็ลุงอะไรเก็บไว้เนี่ย
อ๋อเป็น
วาดกันด้วย ฝีมือ
แล้วอันนี้เป็นไม้โอ้โหเป็นใหญ่มากนะครับ
ผู้กัน ใหญ่มากทรงพระเจริญ
อันนี้ต้องใช้ช่างที่
ใช่
เป็น
วาดได้โอ้โห สวยงามนี่ร้านทอง
นี่ร้านทอง
ร้านขายทอง ร้านขายทองเลย ก็จะทุกอย่าง มันเป็นของที่เคยขายแล้วไม่ใช่จำลอง
ครับ
นะมันเป็นสภาพนี้ตู้ก็ตู้ทองเดิมของร้านขายทองเดิม ตู้ซ่อมทองก็เรียกโต๊ะทอง
โต๊ะทอง
นะ ร้านขายทองสมัยโบราณจะต้องมีเนี่ยรับต่อสร้อยขาด
อ่าฮะ
ด้วยเครื่องมือเหยียบลูกโป่ง
ทำกรอบพระ
ทำกรอบพระเนี่ย
นะครับ
นะ
อันนี้ก็จำลองไม่ได้จำลองสิตู้เป็นของจริง
ของจริงส่วนใหญ่เนี่ยของใช้ไม้สอยเนี่ย
นะ ของจริง
ฮะจะเป็นของจริงทั้งนั้นอันนี้คือเป็น คุณลุงเคยเป็นพนักงานธนาคารนครหลวง
ครับผม
นะ เมื่อปี 14ทำงานธนาคารมานะถ้าทำงานนครหลวงมาก็เลยอะไรที่เป็น สัญลักษณ์ของนครหลวงคุณลุงก็จะเก็บไว้ตั้งแต่เริ่มทำงานมีความผูกคิดแล้วว่า สักวันหนึ่ง
สักวันหนึ่ง
มันจะหายาก ฉะนั้นเราจะต้องเริ่มเก็บมันละ
แสดงว่าเครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้เนี่ย
ทุกอย่างที่คุณลุงใช้มาแล้วนี่เริ่มปฏิทิน
เคยใช้
ใครจะเก็บปฏิทินตั้งแต่ปี 1412นี่
โอ้
ปฏิทินแล้ววันหยุดประกาศธนาคารสมัยก่อนจะต้องโบราณอย่างนี้
ครับผม
นะจะต้องพิมพ์กันด้วยอย่างนี้เลย นะจะต้องพิมพ์กันมาด้วยอย่างนี้เลย
<laughs>
นี่
ตัวใหญ่เลยนะ
ว่านี่วันหยุดธนาคารนี่เป็นธนาคารนครหลวงที่ ยุบสร้างไปแล้ว นี่ภาพจำลองนครหลวง นี่ถนนราชดำเนินนครหลวงแห่งแรก ธนาคารนครหลวงแห่งประเทศไทยนี่ตาตั้ง สำนักพระราชวังตั้ง ให้มีธนาคารนครหลวง
อืม
นี่ชุดแรกพนักงานชุดแรกของธนาคารนครหลวง
<laughs> นะฮะ
ลุงก็จะเก็บไว้หมดเครื่องใช้ไม้สอย สมัยคุณลุงทำงานนี่เครื่องคิดเลขด้วยมือหมุน ตู้เซฟ เครื่องลงบัญชีเครื่องจักรลงบัญชี บุ๊ก
เก้าอี้ทำงาน
ใช่เนี่ย
เขาเรียกตา
เฉพาะเนี่ยโต๊ะเนี่ยคุณลุงนั่งมา เป็นผู้จัดการสาขามา
อันนี้ตู้เซฟ
ตู้เซฟนี่ตู้เซฟ
สมัยโบราณ
ใช่
นะฮะ
นี่แคชเชียร์เขาจะนั่ง
ยังเป็นกุญแจอยู่เลย นะ แล้วอันนี้เนี่ยถ้าเกิดคนเข้ามาเที่ยวเข้ามาสัมผัสเนี่ย สามารถเข้ามาถ่ายรูปอะไรได้
ได้เลยคือคุณลุงเนี่ย จะไม่กั้นเห็นไหม
ครับ
อยากจะให้ทุกคนได้ ไม่ว่ากัน มาแตะสัมผัสได้ สัมผัสรับรู้ถึงความอบอุ่นเมื่ออดีต ต้องใช้เวลา
ใช้เวลา
ลุงใช้มาเวลามา 3-40 ปีที่เก็บสะสมมาเนี่ยนะ
ใช้ความอด
เก็บไว้แล้วพอได้เวลา มันต้องรอเวลามากนะการจะย้อนอดีตกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันต้องรอเวลาจริงๆจะจบปุ๊บปั๊บ เงินไม่สามารถบันดาลได้ทุกอย่างมีเงินก็ซื้อของไม่ได้ เราต้องเริ่มเก็บมาก่อนเริ่มเก็บมาก่อน
ผมชอบคำนี้มากที่ว่าต่อให้มีเงินก็ซื้อความสุขไม่ได้
ว่า ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้เป็นห้องที่เขาเรียกว่าผมเรียกนะผมเรียกว่าโรงหนัง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ถ้ารุ่นลุงเขาเรียกวิก
วิก
วิก วิกวิกวิกโรงหนังไอ้วิกเนี่ยเป็นสถานที่เป็นบ้านอย่างเงี้ยเป็นที่ฉายหนังเล่นลิเกลงลิเกอะไรเงี้ยนะเรียกวิก
อ๋อ วิก
คนบ้านโบราณบ้านนอกก็จะเรียกวิกวิกลิเกไปดูวิกลิเกปิดวิกลิเก
อ๋อ
ลงหนังนี่ลงภาพยนตร์นี่มารุ่นใหม่แล้ววิก
แล้วเครื่องฉายหนังนะฮะ
นี่ก็ย้อนกลับไปเลยเมื่อ40-50 ปีที่แล้วเนี่ย เขาเรียกเครื่องอาร์ต
เครื่องอาร์ต
อ่า
มีม้วนฟิล์ม
อ่า
แล้วก็เครื่องนี้ก็
ข้างในก็จะเป็นก้อนถ่านเป็นระบบไฟ
เครื่องแท้ๆนะ
ใช้เครื่องแท้เลยเนี่ย
มีโปสเตอร์หนัง
ที่ใช้กันอยู่เลยเนี่ย ใช่
นะครับ หนัง
โฆษณาหนัง
นะฮะแล้วก็นี่ โฆษณาหนังในหน้าหนังสือพิมพ์สมัยก่อน
อ่า จ้า
นะฮะดาราเนี่ย ผมเชื่อว่าถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ดูอยู่บางท่านเนี่ยก็จะรู้ว่าใครเป็นใคร
จะรู้เลยเนี่ย มิตรชัยบัญชาชัยยาสุริยัน
อ่าฮะ รุ่น
นี่ก็เป็นม้วนหนังมาจาก อเมริกาเลย
นี่เขาก็จะมีกล่องแบบนี้ใส่ข้างในก็จะเป็นฟิล์ม
อ่าใช่มีกล่องใส่มาเลย เป็นฟิล์มมาเลย
นะครับ โอ้เก็บสะสมไว้ เยอะมากนะครับครบถ้วน
นี่ดินปั้น
ดินปั้น
ดินปั้นลูกคนเป่าแคนนี่เป็นฝีมือช่างศิลป์ที่ ลงตัวมาก
ตอนนี้
มานี่
barber
บา ลุงเป็นคนกลัวการตัดผมมาตั้งแต่เด็กๆนั่งได้เลย
อ่าฮะ โอ้ สบายมากฮะ ตอนเด็กๆเนี่ยผมมีโอกาสได้ทานเหมือนกัน
นะ
ผมอ่ะก็จะเอาไม้
ใช่เขาจะวางไม้เพราะตัวเล็ก
<laughs>
ถ้านั่งตรงนี้ตัดไม่ถึง
ไม่ถึง
ต้องมีไม้แผ่นหนึ่ง
แล้วก็จะนั่งวันนี้
ต้องมีกระดานแผ่นหนึ่ง ใช่
เราก็จะไม่ค่อยอยากตัดหรอก
จะโอ้เจ็บไอ้นี่มันถอนผมไอ้ปฏิเลียนมือเนี่ยมันจึกกระตุกกระตุกกระตุกผม
กะลาครอบ
เนี่ย
ทรง <laughs> นี่เป็นอุปกรณ์
อ่า
ตัดผมสมัยโบราณหมดเลยนะแบตเตอเลี่ยนมือเคยเห็นกันหรือเปล่า
อ่า อ่า
นะฮะ
วัยเด็ก อยากจะขี่มาก ก็โอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
แพงหลายตังค์
จะมีแพงมาก
เพราะว่าเป็น
มันของนำเข้าอ่ะ
แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าสังกะสีเป็นเหล็ก
สังกะสี
ทั้งคัน
มาต่อเติม มาต่อเติม มาต่อเติมเต็มวัยเนี้ย
ตราบใดที่วันนี้ลุงวรบยังมีแรงอยู่
ครับ ใช่
เต็มที่
ครับแล้วก็ปลูกฝังเรื่องลูกหลานไว้แล้ว
แล้วก็
นะพอเราทำแบบนี้ มันก็เหมือนกุศโลบายของคุณลุงคือลูกหลานโดยปริยายถ้าว่าถามว่าเหนื่อยไหมแต่มันเหนื่อยด้วยความเหนื่อยแล้วสุขก็อยากจะเหนื่อย
ครับ
นะจะอยากจะเหนื่อย อยากจะเหนื่อยคงจะไม่หยุดเท่านี้ นี่เป็นคิดว่าเป็นเพียงส่วนหนึ่ง นะถ้าสังคมตอบรับกลับมาดีกลับมาชอบลุงก็พร้อมจะขยายความสุขให้คนในท้องถิ่นนี้
บ้านโป่งวันวานเทปนี้นะครับก็ ต้องพูดตรงๆนะฮะบอกกับคุณผู้ชมเลยนะฮะจากที่ผมได้สัมผัสมานะครับ การได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตต่างๆ เกี่ยวกับ ความทรงจำในอดีตเรื่องราวของธนาคารร้านกาแฟโบราณนะครับว่าเขามีความเป็นมากันอย่างไร สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับมันถือว่าเป็นความรู้นะที่คุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถเดินทางมาสัมผัสได้เหมือนกันท้ายนี้นะผมจึงขอฝากนะครับไปถึงคุณผู้ชมภายในเดือนธันวาก่อนปีใหม่ ที่นี่จะเปิดทำการแบบเต็มรูปแบบอย่าลืมมาเที่ยวกันนะฮะสำหรับบ้านโป่งวันวานเทปหน้าจะพาไปเที่ยวสถานที่แห่งไหนแล้วก็จะพาไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์และก็อดีตในรูปแบบใด ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ